ฟนๆนะคะ
ผม
แล้วก็คนที่เป็นผู้โชคดีทั้งหมดที่จะเล่นกับแฟนๆสามารถมาเจอกับทีมงานได้เลยด้านข้างนะคะ
ใช้ตัวนี้เล่นเกมอยู่นะครับ
ใช่แต่น้องๆยังต้องถือหน้าของเพื่อนเรามาก่อนลูกพี่โฟสอยู่นี่ลูกอยู่นี่
ครับ โอเค กติการะหว่างรอให้เขาจัดเซตเกมนะครับ
โอเค
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเป็น mission ที่เกี่ยวกับหนัง 4 เรื่องนะฮะ4เรื่องมีอะไรบ้างดังนี้ครับ พาไปดูกันหน่อยฮะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูด้านหลังนะครับ เรื่องแรก
โอเค
Talk to me ครับ
ที่ณนนท์ดูไปแล้ว
เรื่องที่ 2 เพื่อนไม่สนิทฮะ
เพื่อนไม่สนิทเป็นแบบกำลังจะเข้าเดือนตุลานะคะเป็นแนวแบบ
ใช่เรื่องต่อมาคือ The Marvels นะฮะ
เพื่อนๆแล้วก็ The Marvels นะคะก็แน่นอนเป็นหนังแบบสไตล์แบบซูเปอร์ฮีโร่นะคะ และสุดท้าย Wish
Wish เป็นแอนิเมชัน
เป็นแนวแอนิเมชันนะคะซึ่งอันเนี้ยพวกเราก็รู้สึกว่าแบบ อยากให้ตอบว่าจะเลือก Friends คนไหนไปดูด้วยและเรื่องไหนจะดูคนเดียวเพราะนั้นก็คือห้ามตอบซ้ำคนที่เราเลือกไปแล้วนะทุกคนเข้าใจกติกานะ เข้าใจนะแฟนๆมาช่วยกันเดาค่ะว่าคิดว่าเขาจะชวนใครไปดูเรื่องอะไร
โอเค ทั้งหมดกลับหลังหันครับ
นี่ กลับหลังหัน
โอเคฮะ น้องๆพร้อมนะครับเรื่องแรกครับ
เริ่มจาก เรื่องแรกเลยไหมเรื่องแรก
เรื่องแรกหนังเรื่อง
Talk to me
โอ้ยพวกเราพี่บอกให้ยืนริมก็ริมกันจริงๆวะเดี๋ยวกันนะ
แต่คือจะ
เดี๋ยวขยับมาหน่อยไหม
อย่าไปกันนะเดี๋ยวตก
เดี๋ยวตก
โอเคครับ เรื่อง แรกครับ
Talk to me
Talk to me คุณอยาก
ที่ณนนท์อธิบายไปเบื้องต้นเป็นหนัง ผีเนาะผีถ้วยแก้วแบบฝรั่งน่ากลัวน่ากลัวถ้าต้องเลือกหนึ่งคนไปดูด้วยใน Friends คิดว่าอยากเลือกใครไปดูด้วยเรื่องนี้
พร้อมไหมครับ 1 2 3 ครับ
พี่เตตอบ
มีนาย
เจมินายพี่ณนนท์ตอบเจมินาย พี่เจมินายตอบโฟร์โฟร์ตอบพี่เตวิอธิบายพี่เตทำไมอยากชวนเจมินายไปดูหนังผี
ก็อยากรู้มันจะเก่งกว่าผมสักเท่าไหร่ใน
เฮ้ย
เอ๊
อ้าว
โอเค
ไม่เจอกันแล้ว
ณนนท์ทำไมถึงชวนเจมินาย
หนังจะน่าจะไม่น่ากลัวมากครับ มีข้างๆให้ดูสนุกกว่า
โถ่
แล้วพี่เจมินาย
ครับ อยากเห็นโฟร์กรีดครับแค่นั้นเลยครับ
ชวนโฟร์ อ๋อ อยากเห็นโฟร์กรีด พี่โฟร์ตอบพี่เตลูก
ใช่อยากเห็นพี่เตเวลาดูหนังผีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาจะไปแบบว่าวิจารณ์วิเคราะห์ผีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อยากรู้ว่าเขาจะมาแนวไหนเนาะ
วิเคราะห์ผี
เออ เอออยากรู้ว่ามันจะมาแนวไหนครับ
ว่าผีเรื่องนี้ออกมาผิดตรรกะไปหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ประมาณ
อ้าวเรื่องต่อมาครับคราวนี้เป็นโรแมนติกเลยฮะ
เป็นแนวแบบเพื่อนไม่สนิทจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นแล้วเขาต้องทำหนังสั้นด้วยกันเป็นหนังวัยรุ่นเลยอะวัยรุ่นแบบสนุกสนุกเลย
คุณอยากไปดูหนังเรื่องนี้กับใคร
เรื่องนี้อยากชวนใครไปดู
พร้อมนะครับ
หรือว่าจะดูคนเดียวก็ได้นะเพราะว่ามันห้ามตอบซ้ำ
แต่ห้ามซ้ำนะโอเค 1 2 3มาครับ
อ่า
เฮ้ย
โอ๊ต
พี่โฟร์ตอบพี่ณนนท์ พี่เดี๋ยวเขาห้ามตอบซ้ำลูกหนูจะชวนโฟร์คนเดียวเลยเหรอเจมินาย
อ้าว
ตายแล้ว
โอ้
กับใครดีกับพี่ณนนท์แล้วกันครับ
ชวนพี่ณนนท์ไปดูพี่ณนนท์ดูคนเดียวเรื่องนี้แล้วก็
พี่เตตอบโฟร์
พี่เตตอบ พี่โฟร์ททำไมพี่โฟร์ชวนพี่ณนนท์เรื่องนี้
ไม่รู้สิทรงพี่ณนนท์เขาน่าจะรู้แบบว่าหนังโรแมนติกชอบน่าจะชอบหนังโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า อ่าอ่าอ่าเจมีไนน์พี่ณนนท์
ครับก็ทรงนั้นเลยครับใช่อยากเห็นเขาแบบ ดูแล้วตาเยิ้มแล้วก็ยิ้มไปด้วย
อืมอาตาเยอะ
น่าจะน่ารักดี
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยพี่ผมเท่คนนะ เออ
ไอ้เต้าถั่วงอก
ป้องอีกแล้วอ่ะปกป้องอีกแล้วอ่ะ
เอาละ
อ่ะณนนท์
เป็นตัวโดนซะแล้วนั่นเลย
<laughs> ณนนท์ดูเรื่องนี้คนเดียว
ครับ ครับ มันเรื่องอื่นมัน
ชวนดูคนอื่นดู
ใช่เรื่องอื่นมีไว้แล้วว่าจะชวนใครก็เรื่องนี้ก็เลยและห้ามเลือกซ้ำก็เลยเลือก
อ่า โอเค
อ๋อก็เลยชวนตัวเอง
ตัวเองครับ
พี่เตชวนใครนะ
ใช่
ชวนโฟร์ครับ
โฟร์
อ่าเพราะว่า
มาดึงไวให้มันดูเด็กลงไปหน่อยเพราะเดี๋ยวดูคนเดียวแล้วมันเป็นหนังวัยรุ่นใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ก็เลยดึงโฟร์ให้มานั่งข้างๆจะได้ดูแบบเออมันเป็นหนังวัยรุ่นกลุ่มเรา
อ่าโอเคเขามี
เหตุผลดีเหตุผลดี
นี่เรื่องที่สามครับ
The Marvel ครับ
The Marvels เป็น
Marvels
แน่นอนครับ Marvels ใครเป็นสาย
กัปตันมาเวล
Marvel บ้างอุ้ยแก๊งนี้ก็ Marvel เกือบหมดเลยทุกคนเลย
เอออ่ะ
ชวนใครดีอันเนี้ยชวนยากละไม่รู้จะตอบใครไปแล้ว
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
อ่ะพี่เตตอบ
อะไรบ้างเอ่ย พี่เตตอบณนนท์
ณนนท์ณนนท์ตอบพี่เต
ณนนท์ตอบพี่เต
อุ้ยแล้วก็เจมินายตอบพี่เต
พี่เต
โฟร์
ก็ตอบตัวเอง
ดูคนเดียว
ใช่อยากดูคนเดียว
ช่วยพี่ด้วยแล้วไงต่อลูก
พี่ก็อยากอธิบายเรื่องนี้ให้โฟร์รู้นะว่าตัวละครมันเป็นมาไงอะ
อยากดูเรื่องนี้คนเดียว เออพี่เตคือเซียนมาเวล
เรายังไม่ได้บอกว่าดูกับน้องเลย
ใช่ ผมชอบมีเพื่อนอย่างนี้เวลาแบบว่าเพื่อนอ่ะมันจะรู้เรื่องเกี่ยวกับมาเวลซึ่งผมว่าไม่ได้แบบว่าไปศึกษาขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็จะบอกว่าเอ้ยตัวนี้นะมันมีที่มาอย่างนี้อย่างงี้อย่างนี้ จะบอกทำไมกูไม่อยากรู้
อ้าว ไม่ชอบเหรองั้นไม่ งั้นพี่ไม่ไปด้วยก็ได้พี่ดูคนเดียว
ไม่ชอบ โอเคแล้วเราอยู่ด้วยกันดีกว่าเนาะ
อ่ะแต่ว่าเจมินายจะไปดูกับพี่เตค่ะ
ได้ไปดูพี่เตครับ
เจมินายบอกแล้วว่าอยากดูกับพี่เต
ใช่ใช่จริงๆ
เพราะว่า
จริงๆอยากดูเรื่องนี้กับพี่ณนนท์กับพี่เตเลยเพราะว่าดูน่าจะเป็นสายมาเวลกันอยู่แล้วใช่
อ่านั่นนนแน่นอนดูกับพี่เตแก๊งนี้ดูมาเวลด้วยกันอยู่แล้วสองคนนี้
ครับ ใช่ธรรมเนียมกลุ่มครับห้ามใครไปดูก่อนถ้าใครไปดูก่อนสาบ
เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม ใช่
สาบเลย
รับเลยเหรอ
ใช่
ว้าว
ก็บ่อย
มี
โอเค
นะ
ผม
คือผิด
พี่เตแล้วก็พี่เหน่ง
ใช่
ก็บ่อยนะคนที่มาดูก่อนน่ะก็มีบ่อย
ไม่มีใครเลยครับไม่มีใครดูก่อนเลย
แต่เขาก็ acting เก่งเหมือนไม่เคยดูนะวู้วู้วู้
เวลาไปดูก็บอกว่า
แต่แอบรู้มาว่าไปดูมา
พี่มินอย่าบอกเขานะว่าผมดูแล้ว
แต่คนนั้นเขาไม่รู้ตัวนะครับว่าเขา acting ไม่เก่งนะเขา acting เวลาดูไม่เก่งเลยเขาจะแบบ
พี่มินยังไม่ได้บอกชื่อเลยนะรู้หรอว่าพี่หมายถึงคนไหน
อะไรนะ อุ้ยทุกครั้งครับโทรไปเอ้ยคุณเดวันเปล่า เออ
ไหน
เอ้ยได้ดิคุณยังไม่ได้ดูเลย
อืม
ไม่ได้ถาม
อ๋อ
ทำตัวซะแล้วเออ
มันเป็นอย่างนี้
อ่ะ
ใช่
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องครับ
Wish ค่ะเป็นแนวแอนิเมชัน
Wish ครับ Wish อันนี้เป็นแอนิเมชันนะฮะ
อันนี้ก็ยากนะอันนี้ยากมาก
อ่า
เราเหลือใครที่เรายังไม่ได้ตอบพี่โฟนจำได้ไหมเนี่ย อ่ะ
อันนี้ไฟบังคับเลยนะฮะ
มา หนึ่งสองสาม
ไม่คือเตถามว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่มันเหลือตอบได้ข้อเดียวไง คือตอบตัวเอง
พี่เตตอบตัวเอง
ครับ
พี่ณนนท์ตอบพี่โฟร์แล้วก็เจมินายตอบตัวเองแล้วก็โฟร์ตอบเจมินาย
อ่า
อ่า มีเหตุผลไหมหรือว่ามันเหลืออันเดียว
ครับก็รุ่นเดียวกันก็แบบว่าไปดูอนิเมะกันนะ
ไม่ใช่อนิเมะเพื่อน
อ๋อไม่ใช่หมายถึงแอนิเมชันไม่ใช่อนิ
ไม่ใช่
อ่าอ่า
เมะพูดผิดก็แบบว่าไปดูแบบว่า
อ่า
มันเหมาะกับวัยเราดีนะครับ
เตเตเขาบอกว่ารุ่นรุ่นเดียวกัน
เออ
ในโรงฉันอาจจะมีคนวัยฉันไปดูเยอะก็ได้ไม่รู้ มันไม่จำกัดไงแอนิเมชันสามารถดูได้
ดูได้ตลอด
ณนนท์ตอบใครอ่ะณนนท์ตอบ
ไป นนนท์พี่นนนท์ตอบ
โฟร์ครับ
ตอบโฟร์มีเหตุผลไหมเพราะว่าเหมือนเราเป็นคนที่เลือก
อ่า น้องชายสุดที่รักครับครับ
อย่างไว้
นี่ My Idol and น้องชายสุดที่รัก
ครับเออเห็นน้องเขาบอกว่าน้องเขาขี้แยก็เลยแบบว่าคิดว่าเรื่องนี้มันต้องใช้แบบ feeling ดูเพราะว่าแบบแอนิเมชันแบบทรงนี้มันจะเป็นทรงที่แบบว่าดูแล้วเราต้องเงียบๆไม่ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่า โฟร์น่าจะ เหมาะที่สุด
หน้าผม
ครับแล้วน้องเขาแบบเป็นคนอินอะไรง่ายน่าจะแบบมวลรอบข้างถ้าสมมติแบบดูด้วยกันมันอาจจะแบบ พาให้สิ่งที่ผู้กำกับเขาอยากสื่อมันไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้เตแล้วครับ
พอตอบอย่างนี้พอกูบอกเหลือข้อเดียวมันก็ดูน่าเกลียดเลยป่ะ <laughs> จะตอบว่ามันเหลือตัวเองแล้วที่ดันตอบซะ โอเคครับก็เวลาเราดูหนังที่มันลึกซึ้งอย่างเงี้ยครับเราต้องการอยู่คนเดียวเพื่อที่เราจะได้
ซึมซับป่ะใช่ไหม ซึมซับบรรยากาศเนาะ
เตดูไม่มีใครเชื่อคำตอบพี่เตเลยตอนนี้
ใช่ก็เราจะได้เหมือนครับอินกับตัวเอง
อ่า
เขาเรียกเข้าไปอยู่ในตัวหนัง
อ่า
มากที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวมีเพื่อนมาเราก็จะชวนเขาคุยอะไรเงี้ยเอ้ยผู้ผิดเขาจะชวนเราคุยอย่างเงี้ยครับเราก็จะโดน distract อย่างเงี้ยครับผม
อืม
ตอบได้ดี โอเคประมาณนี้
แต่ตอนนี้พี่มินรู้เลยต่อไปถ้าใครดูหนังกับโฟร์อะไม่กล้าพูดเลยนะ
โอเค อ่ะได้ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงเวลาต่อไปครับ
กลัวเลย
นี่คือเดี๋ยว